สวัสดีค่ะ ปราง Sirada Tritruengtassana นะคะพบกันอีกแล้วใน reviewsi วันนี้นะคะก็จะมารีวิวแบรนด์เครื่องสำอางที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหูกันอยู่แล้วล่ะ ก็คือ The Body Shop นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารีวิวนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะ นอกจากคุณแม่ค่ะ มาของรีวิวนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยปรางเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก็เลยไม่ได้ใช้พวกครีมบำรุงหรือว่าอะไรเลยมาสักพักแล้วใช้แต่พวกยารักษาวันก่อนเดินเล่นอยู่ที่ห้าง แล้วก็เดินผ่าน The Body Shop แล้วเขาแจก sample ให้ แล้วปรางก็เห็นแล้วก็แบบ เฮ้ยเราคุ้นๆนะคุ้นมากคุ้นมากๆว่าเอ๊ะที่บ้านมีนี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าจะลองใช้ดูแล้วกันแล้วเพราะว่าเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงเพราะฉะนั้นผิวเราเนี่ย <sighs> ถ้ายังแพ้อีกนี่ก็แบบ ควรจะทำอะไรสักอย่างแล้วแหละกดว่า สิวไม่ขึ้น พระเจ้าช่วยกล้วยทอดก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็ลองรื้อๆดูว่าเอ๊ะฉันมีอะไรของ The Body Shop บ้างนะ ที่ซื้อเขาบอกว่าดีพี่เขาบอกว่า
เอาไปเถอะลูกตัวนี้รักษาสิวตัวนี้ริ้วรอยหย่อนคล้อยตัวนี้รูขุมขนดี
ก็เลยเพื่อไม่ให้วิดีโอยาวเป็นชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับลายผลิตภัณฑ์อันแรกนะคะที่จะมารีวิวก็คือ T3 ค่ะโด่งดังในเรื่องของการลดการอักเสบช่วยพวกเรื่องสิวอะไรแบบนี้ตัวแรกนะคะก็คือ T3 3 in 1 Wash Scrub Mask นะคะก็คือเป็น 3 อย่างในอย่างเดียวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือจะมีเหมือนกับเป็นสครับจากธรรมชาติซึ่งกระซิบไว้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็บาดหน้านิดนึงเนาะเวลาล้างเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะใช้ทุกวันแล้วก็ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น T3 นะทั้งลายเลยก็คือมันจะมีกลิ่นที่แบบค่อนข้างแรงแบบค่อนข้างแบบเมนทอลแล้วก็ฉุนฉุนมากๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะลองตัวนี้ดูก็คืออยากที่จะให้ลองไปดมดูก่อนว่าชอบไหมเพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่ามันสะอาดดีบางคนก็รู้สึกว่ามันฉุนจมูกเกินไปเนาะก็เวลาใช้เราแมสไว้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกแบบเย็นสบายรู้สึกเหมือนกับว่ามันทำให้สิวที่อักเสบที่แบบรู้สึกร้อนๆแสบๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทุเลาลงได้ตัวที่2นะคะหลังล้างหน้าเสร็จก็คือตัวนี้เลย ก็คือ Skin Clearing Mattifying Toner นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมี เหมือนเป็นแป้งขาวๆอยู่ข้างล่างเพราะว่ามันมีส่วนผสมที่แบบเป็นฝุ่นผงด้วยเนาะเวลาใช้ก็คือต้องเขย่า ไม่ออก ไม่ละลาย ไม่เกิดอะไรขึ้น คือส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยมั้งที่ไม่ชอบเพราะว่า มันหนึ่งก็คือมันผสมแอลกอฮอล์ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราหน้าแห้งมากตัวเราไม่ใช่คนที่ผิวหน้ามันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแบบเราไม่ได้ต้องการความแห้งขนาดนั้นแล้วก็ ค่อนข้างตัวแป้งอะ ยากต่อการใช้ชีวิตมากๆบางทีเหมือนกับว่าพอเราจะล้างหน้าก็คือเราเขย่าไว้ก่อน เราต้องคว่ำไว้ แล้วค่อยไปล้างหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วค่อยใช้ ไม่งั้นมันจะไม่ละลายลงมาเลย แล้วถ้ามันไม่ละลายลงมาก็คือแบบมันไม่ work อะก็เลยรู้สึกแบบตัวนี้ไม่ค่อยชอบ แล้วก็กลิ่นแรง กว่าตัวอื่นๆ แบบมันมีความฉุนของแอลกอฮอล์ประกอบด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นโทนเนอร์ที่น่าสนใจสำหรับคนที่แบบผิวหน้ามันอาจจะชอบมากกว่า คือเราแบบบางทีหน้าก็เป็นขุยไง หลังจากล้างหน้าแล้วก็ลงโทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้ใช้ตัวที่เป็น Anti Imperfection Daily Solution นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นน้ำเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆของ Body Shop เนี่ยก็คือ มันจะเป็นตัว dropper ซึ่งทำให้เรามีความง่ายต่อการกะปริมาณที่จะใช้ต่อครั้ง เวลาเขาเขียนว่าใช้ 2-3 หยดนะ ก็สามารถแบบใช้ได้ตามนั้นเลย แล้วก็ในเรื่องของสุขอนามัยด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาบางทีแบบเราต้องเทมาแล้วมันมีการสัมผัสมือ มันก็จะแบบเข้าไปปนเปื้อนกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น แต่ตัวนี้เราแค่แบบหยิบขึ้นมาหยดใส่มือปิดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแบบตัวข้างในไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบจะเป็นตัวที่แบบแพ้สิวให้เราอีกต่างหากเนาะ ความรู้สึกเย็นกลิ่นเหมือนตัวอื่นเลย ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ 3T Oil เนาะ ก็ชื่อสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลย มันก็จะเป็นขวดเล็กๆ นิดเดียวเอง เป็น oil ที่แบบ concentrate มากๆ ค่อนข้างเข้มข้น เพราะฉะนั้นก็คือใช้แต้มเฉพาะจุดเนาะ ตรงไหนที่แบบเป็นสิว แบบรุนแรงก็เอามาหยดแล้วก็แปะๆหน้าได้เลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกแบบฝามันแปลกมาก ลองดูแบบ ไม่ออกนะ หมุนอย่างนี้ก็ไม่ออก เพราะว่ามันแบบฝามันแปลกอะเราไม่รู้เหมือนกันทำไม แต่ว่าเหมือนเขาต้องการที่จะแบบซีลผลิตภัณฑ์ในอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแกะยากไปนิดนึง แต่นอกจากนั้นแล้วแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเราก็รู้สึกฟินมากที่ว่ามัน concentrate จริงๆ เวลาโปะไปปุ๊บรู้สึกแบบ เข้มข้นเข้มข้นเจ้มจนมากๆ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบกลิ่น 3T เนี่ยเขาก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการหยดลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็แช่สบายเหมือนแบบอโรมาอะไรแบบนี้ ความรู้สึกโดยรวมของ line TT เนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะดีมากๆสำหรับคนที่เป็นสิว แต่ว่าณจุดนั้นที่เรามาเจอกับตัวนี้เนี่ย เราเป็นเหมือนกับผื่นแพ้มากกว่า แล้วพอไปใช้เนี่ยมันเลยแบบช่วยยุบบ้างแต่ไม่หายไปทั้งหมด เพราะตอนนั้นสถานการณ์หน้าเนี่ยแบบ ฉุกเฉินมาก เป็นผื่นแพ้แบบแพ้ทั้งหน้า เพราะฉะนั้นแบบใช้มันก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยถูกโฉลกกัน ก็เลยเดี๋ยวไว้รอจังหวะที่แบบหน้ามีสิวแบบผุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะลองใช้ดูอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะลายต่อมานะคะก็คือ drop of youth drop of youth ก็คือเป็นตัวที่แบบเรียกได้ว่าแบบชูโรงมากๆของ The Body Shop นะคะ เพราะว่าเขาเคลมไว้ว่าเขาใส่ ตัว สเต็มเซลล์ของพืชถึง 3 ชนิดที่ไปหาบนยอดภูเขาที่ เย็น ใช่ไหม Old Mountains to the sea and extract tree stem cell from tree silent plant that survive thanks to โอ้ยโอ้ยก็ฟังดูแบบน่าสนใจอะตัวนี้นี่แหละเป็นตัวที่ เราแบบสนใจมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ได้ sample มาแล้วก็ใช้แล้วก็ไม่แพ้นั่นเอง มาเป็นตัวองค์แม่ก่อนเลยละกันเนาะก็คือตัว Youth Concentrate นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่แบบดังที่สุดแล้ว แล้วก็ จากการใช้มาประมาณ 3-4 วันเนี่ยก็รู้สึกว่ารูขุมขนเล็กลงจริง แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะคำว่ารูขุมขนเล็กลงอ่ะ มันไม่มีแบรนด์ไหนก็ตามที่แบบทาปุ๊บอู้แม่เจ้าประคุณบรุงช่องนี่หน้าเหรอ นี่หน้าหรือ porcelain ทำไมเธอถึงแบบดูแบบ มันไม่ใช่ คือมันจะต้องแบบค่อยๆนึกออกมะมันจะต้องค่อยๆดีขึ้น ซึ่งแบบเราส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆ หรือมโน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกดีมากๆ คือจากการที่เราแพ้อย่างหนักหน่วงมาเราใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าเราไม่แพ้มากขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แล้วก็เขาเคลมไว้ว่า 99% ของตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติแล้ว 1% ก็แค่เป็นส่วนที่แบบทำให้ส่วนผสมทุกอย่างมาเข้ากันเท่านั้นเอง ซึ่ง ตัวเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเมือกหอยทากอะมีความแบบ ใยๆยืดๆนึกออกไหมไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่แบบค่อนข้างเป็นน้ำเป็น oil อะไรก็ว่าไป ซึ่งตัวนี้แบบถือได้ว่าตอนนี้ประทับใจมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องเนี่ยรับรองว่า เดี๋ยวจะมารีวิวจะมาโม้ให้ฟังละกันว่าผิวดีขึ้นไหมยังไง อีกตัวหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ซื้อตั้งแต่ฮ่องกงตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็คือเป็นตัว Youth Eye Concentrate นะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหาคือแบบถ้าดูจะรู้เลยว่าตาเราข้างหนึ่งอ่ะมันมี เส้น นึกออกไหมแบบ เห็นไหมมันจะมีเส้นไม่รู้เหมือนกันข้างไหนอะแล้วพอรู้สึกว่าช่วงที่ใช้บ่อยๆคืออันนี้คือหมดแล้วนะคะเป็นแบบตัวที่แบบ เหลือแค่กล่องแล้วช่วงที่ใช้บ่อยๆรู้สึกว่า เส้นตรงเนี้ยมันจางลงแล้วก็ ใต้ตาที่ดำอ่ะมันดีขึ้นแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ช่วงกลางวันก่อนลงคอนซีลเลอร์เนาะไม่งั้นคอนซีลเลอร์จะเลื่อนแล้วก็หลุดได้ง่ายให้ใช้ตอนกลางคืนคืนก่อนที่แบบว่าเช้ามาจะต้องแต่งหน้าก็คือให้ใช้ก่อนการใช้พวกนี้มันไม่ได้ดีขึ้นทันทีทันใดมันจะค่อยๆหายแล้วก็คงไม่หายไปในที่สุดถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้นอนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่จะแบบวิ่งใต้ตาขาวสะอาดวับอยู่แล้วซึ่งก็คือแบบค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าแบบประทับใจพอสมควรเลยแบบพวกริ้วรอยอันใหญ่ๆแต่ว่าริ้วรอยอันเล็กๆก็ไม่หายนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวที่เหลือนะคะคือตัวที่ซื้อมาด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เพราะว่าผิวตอนนี้แบบยังไม่มั่นใจว่าจะแบบผิวมันจะแข็งแรงพอที่จะใช้ตัวอื่นหรือเปล่าก็คืออย่างตัวนี้ มันชื่อ Nutriganic Foaming Facial Wash นี่เขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่า 98% minimum ingredient จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมาก เดี๋ยวก็คงใช้ต่อหลังจากที่ใช้ คือตอนนี้ใช้ล้างหน้าที่แบบเพื่อรักษาสิว ตัวสุดท้ายของลายนี้ที่ซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็คาดว่าจะได้ใช้เร็วๆนี้ ถ้าเกิดว่าผิวแบบเริ่มกลับมาแข็งแรงพอแล้วนะคะ ก็คือตัว Sleeping Mask คำถามแรก ทำไมต้องซื้อมา2อัน เขาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ป้าว่ะก็เขาแพ็คมา2อันแล้วเขาก็บอกว่าแม่ลูกคนละอันไง ก็เลยซื้อมา2อัน ไอ้สติป้าจริงๆก็ใช้อันเดียวแล้วก็แชร์กันก็ได้ปะคือตัวนี้เนี่ยมันมีความน่ารักของมันเหตุผลที่ซื้อก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งก็คือซื้อให้มันครบลายนั่นแหละสองก็คือเหมือนกับว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ซึ่งเราจะยังไม่แกะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้กลัวมันเสียเนาะ ก็ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์อ่ะมันจะมีความหยุ่น เหมือนแบบพอเราแบบไปเพรสมันไปอะไรมันจะแบบกลับมาเด้งเหมือนเดิมรู้สึกแบบโอ้ยน่ารักจังเลยไร้สาระนั่นเองจบค่ะท้ายสุดท้ายแต่ของยังไม่ท้ายสุดนะคะก็คือ Oils of Life นั่นเองค่ะก็คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะที่มากับวัยมากับกาลเวลานั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยปรางไม่ได้ใช้เองคุณแม่ใช้เพราะฉะนั้นก็ นี่คือคำเคลมจากคุณแม่นะคะตัวแรกนะคะก็คือ Oils of Life Intensely Revitalizing Facial Oil แล้วก็เนื้อนี่เป็นออยเห็นเลยใช่ไหมคะว่าแบบว่าคุณแม่แบบใช้มาแบบนานมากตั้งแต่แบบเดือนธันวาที่ซื้อมาก็แบบใช้มาขนาดนี้แล้วแล้วก็ ดีหอมดีคุณแม่บอกหอมสบายแต่ว่าไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่าทาก่อนนอนแล้วแบบเวลาพลิกโดนหมอนจะแบบอุ๊ช มันติดหมอนไม่ติดหน้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณแม่ก็ชอบค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะทาหลังจากที่ทาออยเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเป็น Intensely Revitalizing Sleeping Cream นะคะก็คือทาก่อนนอนซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าทาแล้วแบบเย็นสบายมากคือไม่ได้เก็บในตู้เย็นนะแต่ว่าวางไว้บนหัวเตียงแล้วก็ทาก่อนนอนความรู้สึกหลังจากใช้2ตัวร่วมกันเนาะก็คือคุณแม่รู้สึกว่า ผิวหน้าเนี่ยนุ่มมากขึ้นแล้วก็รู้สึกดีแต่ว่าเรื่องของริ้วรอยเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการดูในระยะยาวอีกต่อไปนิดนึงมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือพวกของต่างๆที่ซื้อมานะคะแล้วก็มีของ The Body Shop ด้วยก็เลยอยากที่จะรวมเอาไว้ในวิดีโอนี้เลยเผื่อใครที่จะสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้จะได้แบบดูควบคู่ไปเลยเราก็รู้ๆกันนะคะว่า The Body Shop เนี่ยโด่งดังมากๆนะคะในเรื่องของครีมปรางเองเนี่ยก็มีครีมของ Body Shop เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นคงจะไม่ต้องแนะนำกันแล้วเนาะแต่ว่าก็จะมาให้ดูนี่ The Body Shop เป็น hand cream นะคะซื้อมา3กลิ่นตอนนั้นคุ้มมากๆเป็นเหมือนกับหน้าเทศกาลเนาะเขาก็เลยเหมือนกับ มีเป็น packaging แบบนี้มาให้ก็เหมาะกับการพกพามากๆอันนี้ยังไม่ได้แกะไปใช้เลยเดี๋ยวแบบหรือเจอแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใช้ก็ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากไปงานเซลล์ที่ฮ่องกงก็เลยเหมือนกับมีโอกาสที่จะซื้ออายแชโดว์ที่เหมือนกับว่าเป็นแพ็ค3อัน ตาดาแบบไร้สติแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ <laughs> ซื้อมาทำไมแต่รู้สึกว่ามันสีมันแบบสีมันสวยมากอะเราชอบมากเลย เรารู้สึกว่า pigment นะคะของตัว Eyeshadow ของ The Body Shop เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เข้มแจ่มชัดขนาดลงไปแล้วแบบปังเกิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่ามันค่อนข้างแบบละมุนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้สีเนี้ยชื่อสี Chocolate Linger ในการ contour สีมันไม่โดดแบบเวลาทาไปมันไม่เป็นปื้นอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมาะสำหรับการเอามาเป็น contour มากๆ ส่วนอีก2สีเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เล่นเลย เพราะว่าถ้าใช้สีนี้ก็จะเป็นคริสต์มาส สีนี้ก็มีอยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาทำไมเนาะนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์ของ The Body Shop นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบรีวิวเนาะแล้วก็ใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ The Body Shop เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกมีความคิดเห็นแชร์กันว่าเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็เอาไว้ติดตามรีวิวกันในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ว่าจะมารีวิวอะไรอีกยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ